อัปเดตสต็อกรวมรถตอนเดียวทำงานทำเงินทุกรูปแบบมีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียว 4 wheel รถตอนเรียวคอกรั้วแต่งเพลาลอยหรือคอกรั้วธรรมดา รถตู้ทึบเชิงพาณิชย์ ตู้แห้งและตู้ห้องเย็น รถทุกคันปีใหม่ๆ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย แต่งให้ครบสวยจบไม่ต้องออกงบเพิ่ม และนี่ก็คือคันแรกที่ปั๊บจะพามาชมนะคะ เป็นรถทำงานทำเงินตอนเดียว 4 wheel เรามีตั้งแต่ Isuzu D-Max Toyota Revo แต่งมาให้ครบชุดไซส์ลุยแต่งออฟรถไม่ควรพลาด แต่งมาให้ในส่วนของล้อแม็กลายลูกโม่นะคะ เป็นยางแม็กซีดแม็กใหม่ยางใหม่มาให้ทั้ง 4 เส้น บันไดด้านข้าง และกันชนท้ายแต่งออฟรถกับราคาสุดพิเศษอยู่เพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถทุกคันเราแต่งจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถคอกรั้วเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะสำหรับรถคอกรั้วเพลาลอยนะคะ หรือคอกรั้วธรรมดาน้องแป๊บก็มีมาให้เลือกมี Isuzu D-Max Toyota Revo มีโฉมหน้าใหม่ๆ ปีใหม่เลขใหม่เพียงหลักหมื่นเท่านั้น เราปรุงแต่งมาให้พร้อมวิ่งงาน รองรับน้ำหนักตั้งแต่ 3 ตันถึง 5 ตัน ปรุงแต่งอะไรมาให้บ้างนะคะ ในส่วนของล้อแม็กของเราคู่หน้า เป็นล้อแม็กเวลหรือล้อ TE 37ก็สามารถพูดคุยได้เลยนะคะ ล้อหลังจะเป็นล้อกระทะบรรทุก หรือจะเป็นล้อกระทะเพลาลอยนะคะ รองรับน้ำหนักได้ 5 ตันช่วงล่างเราเสริมแหนบนะคะ ปรุงแต่งมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มจดทะเบียนลงเล่มจากวิศวะมาให้เรียบร้อยนะคะคอกรั้วใหม่ทุกคัน กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวตามปั๊บมาชมรถเชิงพาณิชย์ รถยอดขายดีอันดับหนึ่งกับนี่เลยนะคะ กองทัพรถตอนเดียวตู้ทึบมีให้เลือกมากมายนะคะ หลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีบรอนซ์หรือสีเทาดำได้โฉมหน้าใหม่ๆ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ นี่เลยเป็น Isuzu D-Max ขวัญใจ Toyota Revo เราก็มีมาให้รถทุกคัน เรานี่เลยนะคะ ตู้ใหม่แกะกล่องทุกคันความสูงได้มาตรฐานจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย ประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้น หากคุณลูกค้าคนใดอยากจะได้รถทำเงินทำงานเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ รีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ 095-030-4555 น้องแป๊บมีโปรโมชั่นต้อนรับเดือนกุมภาเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ออกรถวันนี้นะคะ รับไปเลย โปรช่วยผ่อนมูลค่าสูงสุดกว่า 5,000 บาท และถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก 20,000 กิโล เพียงคุณลูกค้าแคปหน้าจอ บอกว่าน้องแป๊บรีวิวมาในช่องทาง YouTube นะคะ ย้ำเลยนะคะ แคปหน้าจอบอกว่ารีวิวมาจากช่องทาง YouTube คุณจะได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆ รับไปเลย น้ำมันเต็มถังทุกคันกลับบ้านไปเลยจ้า ลูกค้าคนใดสนใจรถทำงานทำเงิน ที่นี่ที่เดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ รีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ บ๊ายบาย